ส่วนใหญ่ผมเห็นเขากินไดโนเสาร์ ตาย
Detail ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาถามก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้หรอก
มีประโยชน์อะไรกันชีวิตเฮ้ยมันโผล่มาตอนไหนวะมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นผู้ชายอายุหลักสี่น่าจะเคยอ่านเคยดูดราก้อนบอลกันมาบ้างตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยโตมากับหงอคง
ผมก็โตมาพร้อมคุณนั่นแหละ
<laughs> เอาเหรอ ดูครับดู
ดูครับเอา
วันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Dragon Ball กันค่ะ พี่ๆรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้ภาพยนตร์อนิเมะ Dragon Ball Super Super Hero เข้าโรงฉายอยู่
ผมเห็นอยู่
เห็นเขาว่ากันว่าภาคนี้โกฮังเป็นพระเอก
อ๋อฮะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
คือยังไม่ได้ดูนะฮะ
ยังไม่ดู
รู้ว่าเข้าแล้วแต่ยังไม่ได้ดู
ครับ ครับผม
อย่าได้ใจให้มันมากนัก
นี่พวกแกเป็นใครกัน
ผู้ทำภารกิจให้ลุล่วงเพื่อความยุติธรรมซูเปอร์ฮีโร่ยังไงล่ะ
ฉันจะจัดการพวกแกซะ
แย่แล้ว
dragon ball super superhero
ก่อนจะไปดู Dragon Ball Super Super Hero กัน วันนี้เราจะมาทดสอบความรู้ทบทวนความจำเกี่ยวกับเรื่อง Dragon Ball กัน
อืม
สบาย
อืม อืม
ซึ่งคำถามก็จะเป็นคำถามแบบกะหล่ำดอกกะหล่ำดอกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวคำถามว่ากะหล่ำดอกคืออะไร
ผมชักหวั่นแล้วอะ
ใครตอบคำถามถูกในแต่ละข้อก็จะถือว่าสะสมดราก้อนบอลได้1ลูก
อืม
ใครสะสมดราก้อนบอลได้ครบ7ลูกก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป ผู้ชนะเนี่ยจะสามารถขอพรจากเทพเจ้ามังกรได้1ข้อ ซึ่งเทพเจ้ามังกรก็คือคนที่แพ้นั่นเอง
อืมอืม
คือจะขออะไรจากคนแพ้ก็ได้1ข้อนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า
จะมีเวลาในการตอบด้วยข้อละ30วินาที
อ่ะมา
คำถามข้อที่1ภาพเปิดเรื่องของดราก้อนบอลในมังงะฉากแรกสุดหน้าแรกสุดเป็นภาพที่โกคูกำลังเดินอยู่บนท่อนซุง ในบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพรมีทั้งภูเขาต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้รวมทั้งสัตว์
อืม
คำถามคือสัตว์ที่ปรากฏอยู่ในภาพเปิดเรื่องดราก้อนบอลนี้มีสัตว์อะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กอไก่ลิงปลาไดโนเสาร์ขอไข่ลิงปลากิ้งก่า จับเวลาค่ะ
ดราก้อนบอลเนี่ยผมคลับคล้ายคลับคาว่าในตอนแรกๆอ่ะจำไม่ผิดมันมีไดโนเสาร์เว้ยเพราะฉะนั้นไอ้คือโลกดราก้อนบอลมัน
อ่า
ค่อนข้างจะแบบแฟนตาซีอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เออมันมีไดโนเสาร์เว้ยพอเกิดแล้วว่าเอา
เอา ตอบตอบตอบ
ต้องตอบแล้วใช่ไหมห้ามรอนะ
ผมเสร็จแล้ว
เสร็จด้วย ด้วย
ปึ๊บ
คือคุณเข้าใจหน่อยดิแบบว่าโลกมันแฟนตาซีใช่ป่ะแล้วคุณจะมาเล่นกับกิ้งก่าเนี่ยนะ
นะฮะ ไดโนเสาร์เนี่ยเห็นบ่อยแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโกคูอ่ะหรือไม่ใครก็ตามอ่ะส่วนใหญ่ผมเห็นเขากินไดโนเสาร์ เอะอะมันก็ล่าไดโนเสาร์มากินหางตัดหางกินนะผมถ้าที่ผมจำได้นะผมว่ากิ้งก่า
คำตอบที่ถูกคือข้อขอไข่ค่ะลิงปลากิ้งก่า
โอเค
ไดโนเสาร์ก็เป็นต้นตระกูลของกิ้งก่านะมันต้องวิเคราะห์ต่อไปเว้ย
ก็ใช่ก็เขาก็ช้อยเขามาอย่างนี้เอาให้ผมถูกแล้วกันข้อแรก
เอามา
คำถามข้อที่2นะคะเทพเจ้ามังกรปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่20ซึ่งอูรอนเนี่ยได้ขอพรตัดหน้าปิลาฟไป โดยสิ่งที่อูรอนขอนั้นคือกางเกงในผู้หญิง
กูหล่อนหมูปิลาฟตัวเล็กๆหน้าคล้ายๆปิโกโล
จำได้จำได้ตัวร้ายตอนแรกๆอ่ะ อ่า
คำถามคือหลังจากได้กางเกงในตัวนั้นมา
อ่า
ใครเป็นคนใส่กางเกงในตัวนั้น เป็นคนแรก
เดี๋ยวมันใส่ด้วยเหรอ
กอไก่โกคูขอไข่อูรอนคอควายบูมา
มีบูม่ามาเว้ยเอ้ย
อ่า มีช้อยสามข้อไว้ข้อนี้
เอาละ
คือถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันไม่น่าเป็นคำถามบูมา
ผมว่าใช่อะขอแล้วผมขอแล้วผมขอแล้วอะไม่รู้ละ
เขียนงี้ป่ะ บูมา อ่า
อูรอนค่ะ
อ่า นั่น
โดยพิธีโกไอ
นั่นไง นั่นไงใส่คือใส่ยังไงใส่มันต้องนุ่งเข้าไปอย่างนี้สิกางเกงในอ่ะคือใส่หัวเนี่ยเขาเรียกสวม
ใส่ไง สวมใส่เป็นคำต่อเนื่องกัน เสมอแล้วเว้ย
คำถามข้อต่อไปข้อที่3คูริรินปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 25 โดยลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของคูริรินคือหัวเหม่งและภาพตอนที่คูริรินปรากฏตัวครั้งแรกเป็นภาพที่คูริรินกำลังพายเรือมาที่บ้านของผู้เฒ่าเต่า
เอาบ้านผู้เฒ่าเต่าเป็นเกาะไง
อืมแต่จำไม่ได้ว่ามันพายเรือมา
คำถามก็คือภาพตอนที่คูริรินปรากฏตัวเป็นครั้งแรกสัญลักษณ์ที่แสดงความเงาวับของหัวเหม่งคูริรินเนี่ย
อือฮึ อืม
อยู่ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของหัวคูริรินเอง
มันถามอะไรวะไอ
คือไอ้สัญลักษณ์หัวเหม่งก็คือไอ้แบบเงาวับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมเออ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 อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมโอเค
อ่า ซ้ายหรือขวา
ของหัวคูริลินนะ
หรือมีตรงกลางด้วย
กอไก่ฝั่งซ้ายขอไข่ฝั่งขวา
คืออันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันต้องใช้หลักการของการจัดวางองค์ประกอบศิลป์ถ้าเกิดไอ้นี่มันโค้งๆอย่างนี้อย่างนี้มันควรจะ composition มันน่าจะ
เขาให้ตอบดราก้อนบอลเขาไม่ให้ตอบศิลปะ
อ่ะเรียบร้อยฮะ
อ่ะตอบครับ
คำตอบก็คือฝั่งขวาของหัวคูริริน
อ้าว <laughs> พอนักศิลปะแค่รูปผมก็กินขาดแล้วอ้าวสองนะฮะ
นี่ไม่
คำถามข้อต่อไปข้อที่ 4 นะคะ
ฮะ
ในมังงะตอนที่ 30 โกคูกับคุริรินต้องออกไปฝึกวิชากับผู้เฒ่าเต่าด้วยการส่งนม ซึ่งในการส่งนมที่บ้านหลังแรกเนี่ย
อืม
มันมีฉาก
คุริรินเป็นคนเอานมใส่กล่องรับนมด้วยมือข้างขวา
มันซ้าย
เดี๋ยว detail ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
และมีอาการเหนื่อยแหกในภาพช่องถัดมา คำถามคือ ในภาพช่องที่คุริรินกำลังเหนื่อยแหกเนี่ย มีบอลลูนคำพูดที่แสดงความเหนื่อยแหกของคุริรินเนี่ยกี่อัน
บอลลูนคำพูด ก็คือคุณลินน่ะมันเหนื่อยใช่ไหม
ภาพช่องหนึ่งเป็นใส่นม
อ่า
แล้วภาพช่องถัดไป
แล้วช่องถัดมา
มันแหกออกมากี่อันมันถามอะไรเนี่ย
มีประโยชน์อะไรกับชีวิตกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย
กอไก่
อืม
เออ
3อัน
เออ
ขอไข่5อัน
บอลลูนเหนื่อยหอบก็น่าจะแบบประมาณนี้นะคำว่าหอบแหกเนี่ยแสดงว่าหอบมาก
อ่า
หอบมากเนี่ย
ตอบแล้วผมพร้อมแล้ว
มาเปิดเลยเนี่ย
นะ
เฉลยนะคะ
ครับ
ข้อกอไก่ค่ะ3อัน
อ้า
5คะแนนไป
วคุณตอบอะไรห้าอัน
โจทย์มันบอกเหนื่อยแหกเหนื่อยแหกคือมันต้องเยอะดิ
ช่องมันนิดเดียวคุณใส่ไปห้าแฮกห้าก้อนก็เต็มช่องแล้ว
เอ้า คือ หมา
มันมี
มีคำถามที่มันแบบที่มันวัดความรู้อ่ะแบบวัดความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับดราก้อนบอลหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เขามองกระหล่ำดอกเป็นอะไรเนี่ย
มันก็ไม่ใช่กระหล่ำดอกค่ะ
เออเออคือผมไม่รู้ผมสร้างบรรทัดฐานอะไรเอาไว้ให้ชาวบ้านเขาวะ
เออ เออ
การต่อสู้กันระหว่างโกคูกับฟรีเซอร์ร่างสุดท้าย
อือฮึ
แล้วในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่โกคูได้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าซึ่งร่างซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกของโกคูนั้นมีเอกลักษณ์เด่นๆคือผมจะกลายเป็นสี
อืม
อ่ะแน่นอน
ทอง และชี้ตั้งขึ้นคำถามก็คือการปรากฏตัวของซุปเปอร์ไซย่าโกคูแบบที่เห็นเต็มเต็มตัว
อ่า
ภาพแรกในมังงะ
เห็นเต็มเต็มตัวใช่ไหมตั้งหัวยันเท้าอย่างนั้นเหรอภาพแรก
เห็นเต็ม
คุณไม่ต้องสงสัยเยอะเดี๋ยวเขาถามก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้หรอก อ๋อ
คำถามก็คือซุปเปอร์ไซย่าโกคูน่ะมีปอยผมที่ไม่ได้ตั้งขึ้นแบบปอยผมอื่นๆทั้งหมดกี่ปอย
อืม
ข้อกอไก่4ปอยข้อขอไข่6ปอย
ซุปเปอร์ไซย่าน่ะหัวมันจะตั้งแต่มันจะมีปอยตกตกมาไอ้ปอยตกตกมาน่ะกี่ปอย
หมดเวลาแล้วค่ะ
<laughs> หมดเวลาแล้วมันกี่ปอยวะ เดี๋ยวนะ
ไม่ถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องว่าแบบใครทำอะไรที่ไหนอย่างนี้คือไม่ถามบ้างเหรอ
พร้อมกันยังคะพร้อมกันยังคะ
อ่าโอเคเฮ้ย
เขาตัดบทวะ
คนดุวะ
ผมว่าโอเคครับเขียนครับ
ข้อกอไก่4ปอยถูกทั้งคู่ค่ะได้กัน
อื
เอาวะ
ไปคนละหนึ่ง
ม
ถามจริง
อืม
จำได้จริงเหรอ
ไม่ได้หรอกครับ
คือ7ก่อนจบเลย
อ่า
คุณเคยเห็นแบบ5ข้อรวดไหม
ไม่เคย <laughs> ไม่เคย
คำถามเซตนี้เกี่ยวกับกองทัพโบแดงหรือว่ากองทัพเรดริบบอนซึ่งเนื้อหาใน Dragon Ball Super Super Hero ซึ่งกำลังฉายในโรงภาพยนตร์อยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ก็เกี่ยวกับกองทัพโบแดงหรือว่าเรดริบบอนด้วย อาวุธอันร้ายกาจของกองทัพโบแดงเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือมนุษย์ดัดแปลงคำถามก็คือมนุษย์ดัดแปลงตัวแรกของกองทัพโบแดงหรือกองทัพเรดริบบอนที่ปรากฏในเรื่อง
อืม
Dragon Ball คือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขอะไรกอไก่
อ่าอ่า
หมายเลข1ขอไข่ หมายเลข8
ฮะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขแปดด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว เฮ้ยมันโผล่มาตอนไหนวะมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 19 20แล้วก็มี16 17 18ปรากฏครั้งแรกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ได้ว่าเป็นตัวแรกใช่ไหมอ่า
ตัวแรกที่โผล่มาในเรื่องคือตัวไหนแล้วมันไม่ใช่19กับ20หรอวะ
อ่า มันก็ต้องมาทางเดานี่แหละ
คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่หมายเลข8
ฉีกฉีกใช่ไหม
ใครจะมาแบบหมายเลขหนึ่งออกตัวแรกไม่ใช่ต้องพลิกนิดนึงฮะ
ก็กระหล่ำดอกไงกระหล่ำดอกไงกระหล่ำดอกเนี่ยถ้าซับซ้อนมันฉลาดไป
คำหยาบออกอากาศได้ไหมฮะมึงว่ากูโง่
กองทัพโบแดงหรือกองทัพเรดริบบอนในตอนนั้นเนี่ยนำโดยผู้บัญชาการเรด
อือฮึ
อืม
ต้องการรวบรวมดราก้อนบอลให้ครบ7ลูกคำถามก็คือ
อืม
ผู้บัญชาการเรดต้องการรวบรวมดราก้อนบอล
อืม
เพื่อขอพรอะไรกับเทพเจ้ามังกรกอไก่ขอให้ได้ครองโลกขอไข่ขอให้ตัวสูงขึ้นจะได้ดูดี
ข้อขอไข่เนี่ยใส่มาแบบเป็นตุ๊กเป็นช้อยหลอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคำตอบมันแบบมันฉีกกันอย่างเงี้ย
เออ ถ้าเป็นขอก็แสดงว่าหลอกแต่ถ้าเป็นกอมันอาจจะหลอกสองชั้นก็ได้
นี่ไงไหนคุณบอกว่าถ้ามันฉลาดมากมันไม่ใช่กระหล่ำดอกมันควรจะไปทางคลองโลกดิมันชัดไปว่ะไม่ผมว่า พร้อม
ฉีกอีกแล้ว
เฉลยนะ
อ่า
ข้อขอไข่ขอให้ตัวสูงขึ้นจะได้ดูดีสาวๆจะได้กรี๊ด
คำถามคือไอ้ผู้กองเลสอะไรน่ะมันหน้าตามันเป็นยังไง
ไม่รู้ <laughs> เสมอแล้วป่ะเสมอป่ะ
ตัวละครในกองทัพโบแดงหลายคนจะมีชื่อเป็นสีเช่นผู้บัญชาการเรด
อืม
อืม
รองผู้บัญชาการแบล็ก
อืม
นายพลบลูนายพลไวท์
อืม
อ่า
พันเอกเยลโล่แต่คำถามเนี่ยคือถ้านำชื่อของผู้บัญชาการเรดกับพันเอกเยลโล่มาผสมสีกัน จะได้เป็นสีอะไร
นี่มันวิชาศิลปะเหรอ
กอไก่สีเขียวขอไข่สีส้ม
มันไม่ต้องเป็นผู้บัญชาการก็ได้ก็แค่บอกว่าสีแดงกับสีเหลืองผสมกันเป็นอะไร
กลัวไม่เกี่ยวกับดราก้อนบอลเอาคุณได้แล้วเหรออะไรวะ
ได้อย่าบอกนะคุณไม่รู้ว่าแดงเหลืองเป็นอะไร
มา
คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่สีส้มค่ะ
<laughs> นั่นไงนั่นไงคุณไปฉีกไงไปคิดแบบว่าเขาจะหลอกนู่นหลอกนี่
เอาตรงๆนะ ไม่ได้คิดว่าหลอก กูไม่รู้
กูไม่รู้จริงๆเอาจริงเหรอ
กูไม่รู้จริงๆ
ว่า
ตัวละครระดับนายพลในกองทัพโบแดงรุ่นแรกคนใด
อืม
ตายเพราะลิ้น
อืมตายเพราะลิ้นไข่วะ
ช้อยคือนายพลบลูขอคือนายพลไวท์
คุณเห็นไหมว่าทิศทางของคำถามอ่ะเขาตั้งมาแบบทดสอบความรู้จริงๆเว้ยป้าหมอ
อ่า
ตายเพราะปาก
เริ่มมาทางสุภาษิตปลาหมอตายเพราะปาก
บลูพูดมากตายเพราะลิ้น
นั่น
นั่น
แล้วไว้พูดมากไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ศิลปะอันนี้มันภาษาไทยเหรอ ตายเพราะลิ้นไปทำอีท่าไหนวะ
ผมมั่นใจกับสุภาษิตผมอะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่นายพลบลู
เดี๋ยวมันทำไมมันยังไงคุณจะมาบูเฉยๆไม่ได้
นายพลบลูเนี่ยถูกเถาไปไปเนี่ยสังหารด้วยการเอาลิ้นจิ้มหัว
เถาไปไปโอ้โห เสมอใช่ไหม
5-5แล้วเว้ย
การประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพเป็นเนื้อเรื่องเด่นๆส่วนหนึ่งในดราก้อนบอลคำถามก็คือในการประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งแรกโกคู โคเรริน และผู้เฒ่าเต่าพาหนะสุดท้ายที่พาทั้ง3คนไปส่งที่สนามประลองคืออะไร กอไก่แท็กซี่ ขอไข่มอเตอร์ไซค์วิน
ทำไมไม่ถามว่าใครเป็นแชมป์อะไรอย่างนี้วะใครสู้กับใคร
วิเคราะห์ดราก้อนบอลจริงจัง
อ่า
ถ้าเขาบอกว่าเมื่อกี้พาหนะสุดท้ายแสดงว่ามันมีเกาะหน้านั้นเว้ย
ก็คือมันนั่งหลายอย่าง
มันต้องมาหลายอย่าง
อ่าอ่าอ่า
แล้วสุดท้ายแท็กซี่
อ่า
หรือมอเตอร์ไซค์วิน
อ่า
dragon ball มีเสื้อวินด้วยบอกว่า
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
คำถามตั้งเยอะตั้งแยะ
คำตอบที่ถูกก็คือข้อกอไก่แท็กซี่
เนี่ย พอตั้งใจว่ามันต้องฉีกแท็กซี่มันตรงไป
คุณจะฉีกมันก็ต้องมีหลักการบนพื้นฐานหน่อย
ผมอยากเห็นหน้าคนตั้งคำถามจริงเนี่ย
พร้อมที่จะจบเกมนะฮะ
คำถามข้อที่ 11 ราดิชที่เรารู้จักกันว่าเป็นพี่ชายของโกคูคำถามก็คือตอนที่ราดิชมาถึงโลกเนี่ย
อืม
เขาก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเป็นเท้าแรกตอนเดินออกจากยาน
อืม
มันต้องดูเลิก
ยังไง
เอาเลิกเอาชัยหรือยังไง
มันจะบวชหรือไงซ้ายขวา
เท้าซ้ายขอไข่เท้าขวา
โอเค
อะไรมันมูเตลูคือโชคลางมีจิ้งจกทักด้วยไหมไม่มีคำถามอื่นแล้ววะไม่คิดละ
อืม คือ
คุณเคยได้ยินว่าขวาร้ายซ้ายดีมันเหมือนกันแหละใช้ยากคนไทย
มา
เท้าขวาค่ะ
อ่า <laughs> 7ครับ
เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายอ๋อ
จริงจริงใช่ไหม
มันไม่ได้มาดี
อ่า
มันมาร้าย
อ่า
ขวาร้าย
ก็เลย
พี่อันเป็นผู้ชนะค่ะ
เอาสุดท้ายความรู้
ความรู้
ผู้ชนะเนี่ยจะสามารถขอพรจากเทพเจ้ามังกรได้หนึ่งข้อ เทพเจ้ามังกรเนี่ยในที่นี้คือคนที่แพ้
อืม
ก็คือพี่โปค่ะ
ถามว่าขอแล้วมีปัญญาให้ไหมดีกว่า
จะขอบ้านพร้อมที่ดินไงวะ
เอางี้เอางี้ไหนๆคำถามของเราในเทปนี้เกี่ยวกับ dragon ball ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นว่าผมก็ชักอยากจะไปดูแล้วเหมือนกันนะ Dragon Ball Super Super Hero
ที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ คุณเลี้ยงหนังผมแล้วกัน ที่นั่ง VIP
อ่านเพื่อนกัน เรื่องหนังจบเรื่องหนัง
อ่ะเลี้ยงหนัง
Dragon Ball Super
ฮีโร่
Hero ก็อยากเชิญชวนไปดูนะฮะแบบว่าโดยเฉพาะรุ่นอายุอย่างเราก็ดูได้
ครับ ครับผม อ่า
นะพวกที่โตมากับดราก้อนบอลเลยหรือ่แบบน้องๆรุ่นหลังๆ
ใช ครับ
ก็ไปดูกันได้
ครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนๆดราก้อนบอล
ครับ
คือยังไงพลาดไม่ได้อีกแล้วไปดูกันนะฮะ
อืม
Dragon Ball Super
ซูเปอร์ฮีโร่
Hero สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บาย ครับ